ทุกจุดบนแผนที่การเดินทาง ระหว่างทางท้าทายให้ค้นหา ร่วมค้นหาความหมายของการเดินทาง บนสมุดบันทึกหน้าใหม่ของเรา
ตะลุยเดี่ยวเที่ยวเมืองไทย
ต้อนรับเข้าสู่รายการตะลุยเดี่ยวเที่ยวเมืองไทย ผมยังท่องเที่ยวอยู่ที่จังหวัดล้านนาตอนออกครับ และจังหวัดนี้ได้ชื่อว่าเป็นประตูสู่ล้านนาที่นี่จังหวัดแพร่ครับ ตอนนี้ผมอยู่บน location สถานที่ที่กำลังได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากขึ้นทุกวัน บนถนนหมายเลข 1343 ถนนลอยฟ้าของจังหวัดแพร่ ขึ้นชื่อว่ามีความสวยงาม ทัศนียภาพ เนินหญ้าสีเขียว มองไปคล้ายๆกันกับฉากของเทเลทบี้เหมือนกันนะครับ หลายๆคนอาจจะมองว่าจังหวัดแพร่เป็นจังหวัดทางผ่านนะครับ แต่พอลองได้แวะแล้วเนี่ยนะครับ เหมือนเมื่อคืนผมได้พักที่นี่ ตื่นมากับวิวอลังการขนาดนี้ อากาศดีมากครับช่วงนี้ แล้วก็มั่นใจว่าจะเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสได้แวะ ก็จะต้องประทับใจเหมือนกับผมแน่นอนครับ และบนถนนลอยฟ้าแห่งนี้ครับมีอีกหนึ่งสถานที่ที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเช็คอินที่กำลังได้รับความนิยม เพราะว่าเป็นทั้งคาเฟ่และร้านอาหารครับ ผมอยู่ที่ไร่ลุงลอนคาเฟ่นะครับ และผมอยู่กับพี่อ่องด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่อ่องครับ เล่าที่มาให้เราได้ทราบถึงคาเฟ่ไร่ลุงลอนสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ลุงรอนก็คือคุณพ่อครับคุณพ่อครับ
อ๋อเป็นลูกชาย
ใช่ครับผม
ฮะ
ชาวบ้านแถวพื้นที่ละแวกเนี้ยครับพื้นที่ราบมันจะไม่ค่อยมีพื้นที่ราบมีน้อย
ครับ
และประชากรมีเยอะเขาก็เลยหาอาชีพกันก็คือขึ้นมาทำไร่ข้าวโพดบนภูเขามันก็หมดยุคของคุณพ่อก็คืออายุเยอะแล้วแล้วก็ทำต่อไม่ไหว
อ่า ครับ
ครับผมแล้วเราก็รุ่นลูกแล้วก็มาดัดแปลงจากไร่ข้าวโพดที่ มันช่วงฤดูแล้งมันจะแห้งแล้วก็เกิดการเผากัน
ครับ
ก็เลยอยากจะสร้างพื้นที่สีเขียว
อ๋อนะครับ
ครับตรงนี้แทนแล้วก็มาทำเป็นคาเฟ่เป็นโฮมสเตย์ครับผม <laughs> ครับ
ก็เลยพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ นะครับจากไร่ข้าวโพดที่เป็นไร่เป็นพืชหมุนเวียน
ครับ
นะฮะที่เราจะมีฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วก็จะมีช่วงฤดูหน้าแล้งที่เราปลูกไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะให้มาเป็นพื้นที่สีเขียว ซึ่งเราสามารถพัฒนา และก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจตลอดถนนเส้นนี้ได้อย่างยั่งยืนเลยนะ
ใช่ครับผม
ฮะแล้วก็มีการรวมตัวกันของผู้ประกอบการด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ครับก็ตรงนี้ก็จะมีหลายๆกลุ่มเอ้ยหลายๆที่ที่จุดแลนด์มาร์คหลายๆจุดครับที่ตั้งแต่
ครับ
จุดกมที่3ที่ผ่านมาแล้วก็ขึ้นไปจนถึงข้างบนมีอีกหลายจุดครับก็จะรวมตัวกันกับผู้ประกอบการหลายๆที่เพื่อผลักดันให้ถนนเส้นนี้
อ่า ครับ
มีพื้นที่สีเขียวมากขึ้นแล้วก็เป็น
อืม
แหล่งท่องเที่ยว
ครับ
เชิงนิเวศด้วยครับ
แล้วก็ทราบมาว่าปีนี้เนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวกำลังเพิ่มขึ้น แล้วก็สถานที่แห่งนี้รวมถึงถนนทั้งเส้นนี้กำลังได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นด้วยถูกไหมครับ
ครับผมใช่ครับปีนี้นี่รู้สึกว่านักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นส่วนมากก็
อืม
90%เลยจะเป็นต่างจังหวัด ครับ
อ๋อนะครับคือผมเข้าใจว่านอกเหนือจาก
ผม
location สถานที่ท่องเที่ยวความเขียวขจีแล้วก็ทัศนียภาพของสถานที่แล้วเนี่ยอีกหนึ่งไฮไลท์
ครับ
ที่ทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นที่นิยมเพราะว่าอยู่ใกล้เมืองด้วย
ใช่ครับผม
ใช้เวลากี่นาทีจากตัวเมืองแพร่นะครับ
จากตัวเมืองแพร่ใช้เวลาประมาณ30นาทีไม่ไกลมากครับ
อืม
สามารถเดินทางขึ้นมาไปกลับก็ได้ไม่จำเป็นต้องเดินทางไกลๆเป็นครึ่งวันอะไรอย่างงี้ครับผม
ครับ ครับ แล้วก็เป็นสถานที่ที่สามารถแวะเที่ยวสถานที่หลายๆสถานที่ได้
ตรงนี้มันใกล้ ใช่ครับ
ทั้งวัดวาอารามสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ
ใช่ครับ
แล้วก็ขึ้นมาที่ถนนลอยฟ้าแห่งนี้
ใช่
คือนอกเหนือจากเป็นคาเฟ่ที่ชิลมีจุดให้ถ่ายภาพแล้วก็เช็คอินแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่นี่ยังเป็นที่พักอีกด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับมีที่พักเป็นโฮมสเตย์ครับผม
อ่า
ครับ เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่เชิงธรรมชาติ
มีอยู่ทั้งหมดกี่ห้องครับพื้นที่
มีทั้งหมด8หลังครับผมใช่ครับ
8หลัง แล้วก็มีลานเป็นลานกางเต็นท์ด้วยไหมฮะ
ตอนนี้ยังไม่มีครับผมมีเฉพาะโฮมสเตย์ครับ
ยังไม่มี เพราะฉะนั้นก็จองเข้ามาก่อน
ใช่ครับผม
เพราะว่าฤดูการท่องเที่ยวโดยเฉพาะหน้าหนาวเนี่ยอาจจะคึกคักแล้วก็
ใช่ครับ
ความต้องการของนักท่องเที่ยวอาจจะเยอะเป็นพิเศษ
ใช่ครับผม
นะฮะ
ลมหนาวเริ่มมาแล้วครับ
คือเมื่อกี้พี่อ๋องนะครับแนะนำเมนูข้าวซอยบนดอยที่ต้องลองทานเมื่อเรามาถึงที่ไร่ลุงร้อนแล้วนะครับแต่ว่าผมแอบเห็นเมนูว่ายังมีอีกหลายเมนูด้วยกันนะครับแล้วก็น่าทานทั้งนั้นเลยทั้งเบเกอรี่อาหารคาวอาหารหวานแล้วก็เครื่องดื่ม แล้วก็ผมขอข้าวซอยบนดอย
ได้เลยค่ะข้าวซอยจะมี3แบบค่ะมีข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อตุ๋นแล้วก็ข้าวซอยหมูตุ๋นค่ะ
ครับ ข้าวซอยไก่ครับ
ได้เลยค่ะ ออเดอร์ได้แล้วค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
โอเค จะลองชิมกาแฟก่อนนะ อร่อยมาก มาถึงเมืองเหนือ ก็ต้องได้ทานเมนูอาหารเหนือนะครับ นั่นก็คือข้าวซอยไก่ ซึ่งไม่ใช่ข้าวซอยไก่ธรรมดาด้วยนะ เป็นข้าวซอยไก่บนดอยครับ โอ้ เรียกว่าอิ่มแล้วก็ฟินมากๆกับมื้อนี้ครับ ที่คาเฟ่ไร่ลุงลอนนะครับ ใครที่มีโอกาสแวะมาก็อยากจะแนะนำนะครับ ทั้งเมนูข้าวซอยไก่บนดอยนะครับ แล้วก็รวมถึงเมนู signature ของทางร้านด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และรวมถึงครับทั้งเส้นนี้จะมีทั้งคาเฟ่ มีลานกางเต็นท์ มีที่พัก มีผู้ประกอบการร้านอาหารอื่นๆอีกมากมายครับ ใครที่มีโอกาสแวะเวียนมาก็อย่าลืมมาเช็คอินกันทั้งที่คาเฟ่ไร่ลุงลอน และก็รวมถึงสถานที่อื่นๆด้วยนะครับ และที่ถนนลอยฟ้าจังหวัดแพร่นี้นะครับ ก็จะเต็มไปด้วยจุดถ่ายภาพ ที่ทำให้เราสามารถมาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆแบบพาโนรามาวิวแบบนี้ได้หลายๆจุดด้วยกันครับ รวมถึงตลอดเส้นทางนี้จะมีร้านค้าผู้ประกอบการในชุมชนครับ ที่มีทั้งร้านหมูกระทะ มีทั้งที่พัก แล้วก็ที่สำคัญคือคาเฟ่ให้เราได้นั่งจิบกาแฟในบรรยากาศสบายๆแบบนี้ครับ หนึ่งงานหัตถกรรมและถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดแพร่ เพราะว่าปรากฏอยู่ในคำขวัญของจังหวัดแพร่ด้วยนะครับ นั่นก็คือหม้อห้อมนั่นเอง วันนี้ผมจะมาเลือกซื้อแล้วก็เลือกชมเป็นของฝากนะครับ แต่ว่าจะเป็นของฝากธรรมดาไม่ได้ ต้องลงมือทำเองครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้หม้อห้อมป้าเงี่ยมครับ เดี๋ยวผมจะได้เจอป้าเงี่ยมและป้าเงี่ยมจะให้ผมได้ลงมือทำเป็นชิ้นงานใด เพื่อจะเป็นของฝากกลับบ้านนั้น ตามไปดูครับ สวัสดีครับป้าเงี่ยมครับ
สวัสดีค่ะ
สบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะ
<laughs> ดีใจที่ได้เจอคุณป้านะครับ คุณป้าช่วยเล่าเรื่องประวัติหม้อห้อมของจังหวัดแพร่ให้ผมได้ทราบก่อนสักนิดนึงได้ไหมครับ
ค่ะ ก็ผ้าหม้อห้อมเป็นผ้าพื้นเมืองของจังหวัดแพร่เนาะ แล้วก็เป็นภูมิปัญญาของจังหวัด
ครับ
เป็นสินค้า GI ของจังหวัดด้วยค่ะ
ผู้ประกอบการในจังหวัดแพร่ก็มีอยู่เยอะมากเลย
เยอะค่ะ
นะครับ แล้วก็เหมือนที่บอกว่าอยู่ในคำขวัญของจังหวัดแพร่ด้วย คำขวัญแรกเลยก็คือหม้อห้อมไม้สัก
ค่ะ
นะฮะซึ่งวันนี้ป้าเงี่ยมจะชวนผมไปทำกิจกรรม เพื่อที่จะให้ได้ของฝากกลับบ้านไปด้วย
ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับคุณป้าครับ
ก็จะทำผ้ามัดย้อมเนาะ
ผ้ามัดย้อม
ซึ่ง เราจะได้ตะลึงเลยว่าหนึ่งเดียวในโลกของเราอะ
แบบนี้เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ เราจะไม่เหมือนใครเป็น
จะไม่เหมือนใคร
ผลงานหนึ่งเดียวในโลก
ผลงานชิ้นเดียว
ค่ะ
ของผมที่ผมทำเองและเป็นชิ้นเดียวในโลกด้วย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าผมเห็นว่ามีทั้งเสื้อนะครับทั้งผ้าเช็ดหน้ามีหลายอย่างเลย
ค่ะ
อันนี้ผมขออนุญาตเดินไปเลือกเลยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะเลือกที่เป็นสีขาว
โอเคขออนุญาตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดีนะผมว่า practical ดีแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงผมเลือกเป็นกระเป๋าก็แล้วกัน
ค่ะ
ครับได้กระเป๋ามาแล้ว แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวจะขออนุญาตให้ป้าเงี่ยมได้แนะนำเลยครับว่าต้องทำอะไร
เลือกลาย ต้องเลือกลายก่อน
เลือกลาย
ค่ะว่าจะเอาลายไหนแล้วเดี๋ยวป้าก็จะสอน
อ๋อ คือจริงๆเขามี pattern ที่เป็นลวดลาย
ค่ะ
แบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ที่เรียกว่าลายดอกห้อมลายทรงกลด ดอกไม้ในรวงผึ้งต่างๆ
ค่ะ
โอ้จริงๆมีลายอยู่เยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกางเกงเป็นเสื้อเป็นผ้าเช็ดหน้าเป็น ผ้าคลุมผมคือทุกอย่างสามารถเลือกลาย
ค่ะ
ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
ครับ
We'll keep it together, 'cause it keeps getting better. Whoa,
คือพอเห็นลายเสร็จปุ๊บคุณป้าก็สามารถที่จะบอกได้เลยนะฮะว่าวิธีการที่จะได้มาซึ่งลายนี้ต้องทำยังไงบ้าง
ค่ะ
ศูนย์การเรียนรู้ของป้าเงี่ยมนี่เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ก็คือศูนย์เรียนรู้ตรงนี้เกิดขึ้นได้เพราะว่าต้องการอนุรักษ์และสืบสานความเป็นภูมิปัญญา
ครับ
ของท้องถิ่นเรา
อืม
ซึ่งชุมชนของป้านี่จะเป็นชนเผ่า
ครับ
เป็นไทยพวน
ไทยพวน
อพยพมาจากเมืองพวนแขวงเชียงขวางประเทศลาว
ครับ อื
200 กว่าปีที่อพยพมาเขาก็นำวิถีชีวิตตรงนี้มาด้วย
ม ครับ อ่า
คือทำมาจากเนี่ยพืชเนาะคือต้นห้อมสีย้อม
ครับ ครับ
แล้วก็เอามาผสมกับน้ำด่าง น้ำมะขามเปียก
อืม
ก็เป็นการย้อมธรรมชาติ
มัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้เราไปย้อมกันนะครับคุณป้า
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับไปครับ
เชิญเลยค่ะ
ก่อนจะย้อมครับคุณแม่ครับอยากจะให้คุณแม่ช่วยอธิบายก่อนว่าแต่ละ station ของการย้อมเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
อ๋ออันนี้คือเป็นน้ำย้อมเนาะ
น้ำย้อมเลย
ย้อมเสร็จ เราก็เอาไปซักล้างขบวนการซักล้างต่อ
ครับ
ก็จะมีอันแรกคือล้างน้ำเปล่า
ล้างน้ำเปล่า
อันที่สองก็จะเป็นล้างด่างออกก็คือใช้สารส้ม
อ่า
อันที่สามก็น้ำสบู่ทำความสะอาด
ครับ
แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าก็เสร็จค่ะ
โอเคครับ
อันนี้ต้องการสายสีอะไรนะ
เอาเป็นสาย ย้อม
ห้อมเลย
ห้อมเลย
จากนั้นก็เอาลงย้อมทั้งหมดเลย
ครับ ย้อมทั้งหมดเลยอันนี้คือผมสามารถจุ่มไปทั้งมือได้อย่างนี้เลยฮะ
จุ่มไป เราเอามือบีบช่วยบีบน้ำให้มันเข้าในนั้น
อ๋อ
เอาขึ้นมาบีบได้นะได้ที่ สังเกตดูจะเป็นสีเขียวเห็นไหม
ครับ ใช่ครับ
ถ้าย้อมขึ้นมาเป็นสีน้ำเงินแสดงว่าเม็ดสีในนี้หมด
อ๋อ
ต้องเติมส่วนผสมคือห้อมเปียก
ครับ
น้ำด่างน้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ
นี่จะเห็นว่ามันเป็นสีเขียวอะไรอย่างนี้นะครับ
แล้วพอมันโดนอากาศมันถึงจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน
จริงๆผมว่าเป็นกิจกรรมที่ทำง่ายนะ
ง่ายทำ
คือเวลาใครที่มา
แล้วก็เป็นของเราเลยไง
ถูกครับ
เนี่ยมันนี่ว้าวหรือไม่ว้าวก็จะอยู่ตรงนี้
<laughs> ลุ้นมากเลยตอนนี้ นี่เป็นงาน ย้อม ชิ้นแรกของผมเลยนะ มัดย้อมที่เป็นลายที่ผมเลือกเองด้วยนี่คือกระเป๋าผ้า
ค่ะ
มัดย้อม ย้อมห้อมโดยผมและก็ป้าเงี่ยมและศูนย์เรียนรู้หม้อห้อมป้าเงี่ยมนะครับ
เยอะงอก ค่ะ
เสร็จแล้วก็นำมาตากนะครับ ป้าเงี่ยมครับจะเห็นได้ว่าเหมือนที่เราคุยกันเมื่อกี้เลยว่าผลิตภัณฑ์จริงๆมีหลากหลายมาก
ค่ะหลากหลายมาก
นะครับ จะเป็นหมวกซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่แค่การย้อมห้อมอย่างเดียวนะ
ใช่
มีการผสมผสานเทคนิควิธีการ
ตัดผ้ามาปะ
ผ้าปักนะ
เศษผ้าเราไม่ได้ทิ้ง
ครับ
เรามาทำอย่างนี้หมดเลยอ่ะ
ครับ
เนี่ยเอามาตัดต่อเป็นกระเป๋า
อ๋อว้าว
ว่า ไม่ได้ทิ้งเลยเมื่อก่อนนี่เราไปเผา
ครับ
เนาะมันเป็นไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอ่ะแต่เดี๋ยวนี้ชาวบ้านก็มีรายได้สวผู้สูงอายุ เนี่ย
<laughs> ดีเลยครับเพราะว่าเป็นชิ้นงานที่เราสามารถสร้างสรรค์ขึ้นมาได้จากเศษผ้าเล็กๆนำมาต่อกันเพื่อที่จะสามารถเพิ่มมูลค่า
เป็นชิ้นงานค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วเราไม่ได้ทิ้งด้วย
ให้กับ แล้วก็ไม่ได้ทิ้ง zero waste นะครับ
ค่ะ
มีหลายลายเลยนะครับแล้วก็อย่างที่คุณป้าบอกเลยว่า ชิ้นงานก็จะเป็นชิ้นเดียวที่มีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำกัน
ไม่ซ้ำกัน
ไม่ซ้ำกัน
ค่ะก็เก๋ดีอ่ะ
ถูกต้องนะครับก็จะเป็นการเหมือนกับให้ชาวชุมชนได้พึ่งพาตนเองได้มีรายได้
ค่ะ ค่ะ มีรายได้ทุกคนค่ะ
ครับ โดยที่ต่อยอดมาจาก ภูมิปัญญาท้องถิ่น
ค่ะ
โชคดีของผมอีกหนึ่งอย่างนะครับที่มาแพร่ในครั้งนี้ผมได้มาตรงกันกับการจัดเทศกาลยี่เป็งนะฮะหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนในท้องถิ่นเนี่ยเรียกว่าการตามประทีปดอกจอกนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดจองเหนือครับจองซึ่งเป็นภาษาไทยใหญ่ที่แปลว่าวัดนะครับถ้าเกิดว่าเป็นชื่อทางการคือวัดจอมสวรรค์นั่นเองเดี๋ยวจะพาไปดูความสวยงามทางด้านในแล้วก็รายละเอียดของสถาปัตยกรรมที่ดูแปลกตานี้นะครับ และพอเข้ามาด้านในผมก็ยังโชคดีนะครับที่ได้มาเจอกับแม่มนผู้ซึ่งจะพาผมไปเยี่ยมชมสถาปัตยกรรมและก็ความสวยงามของวัดจอมสวรรค์ด้านในนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
แม่มนครับ แม่มนแนะนำตัวอีกสักนิดนึงได้ไหมครับ
อ่า แม่หมนก็ชื่อ พวงเพ็ญประสิทธิ์อธิกุลค่ะเป็นจิตอาสาที่ดูแลวัดจอมสวรรค์ค่ะ
วันนี้เห็นสถาปัตยกรรมแปลกตาผมไม่ได้คิดเลยนะว่าจะได้มาเห็นสถาปัตยกรรมในรูปแบบของไทยใหญ่
ค่ะ
ที่เมืองแพร่ นะครับเล่าให้เราได้ฟังคร่าวๆสักนิดนึงว่าจริงๆที่นี่เนี่ยนะครับวัดเรียกว่าจองใช่ไหมครับ
ค่ะพระจอง
ถ้าเป็นชาวไทยใหญ่เรียกว่าจอง
จองค่ะ
จะมีจองเหนือจองกลางและจองใต้
จองใต้
เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามแปลกตามากๆครับ แล้วก็ เมื่อกี้แม่มนเล่าว่าถ้าเป็นศิลปะไทยใหญ่เนี่ย
ค่ะ
นะครับ คือกุฏิ
ฮะ
หรือที่ที่พระจำวัด
กุฏิ จำวัดค่ะ อันนี้โบสถ์วิหารจะอยู่ตรงโซนนี้ค่ะ
โบสถ์วิหาร จะอยู่ในโซนเดียวกันเลยอ๋อ
โซนนี้ค่ะ แต่แยกส่วน
ครับ
คือพระภิกษุจะอยู่ฝั่งกุฏิฝั่งโน้นค่ะ
ฝั่งนี้ ครับ
แล้วก็ด้านหลังนี่ก็จะเป็นห้องสามเณร
เมื่อกี้เราติดกันอยู่นิดนึง
ค่ะ
ถึงเรื่องประวัติ
ค่ะ
ที่มาที่ไปของวัดนี้
ที่ไปค่ะ ประวัติที่มาที่ไป ก็สันนิษฐานสร้างในสมัยรัชกาลที่ 5ก็ประมาณ100
ครับ
กว่าปี
100 กว่าปีแล้ว
100 กว่าปีแล้วค่ะ
ครับ
ช่วง100 กว่าปีก็จะมีพ่อจองนันตา
ครับ
นะคะเป็นชาวไทยใหญ่ที่อาศัยอยู่ในประเทศพม่า
ครับ
ก็พาพรรคพวก เข้ามา
ครับ
แล้วก็มาเห็นวัดล้าง
อ๋อ
ตรงนี้คือเป็นวัดล้างนะคะ
แต่เดิมคือมีอาคารที่เป็นโครงสร้างอยู่แล้ว
มีอาคารเป็นโครงสร้างอยู่แล้วค่ะ
แล้วก็มาบูรณะ
ท่านเป็นคนมาบูรณะ
อ๋อ
นำสมัครพรรคพวก
ครับ
มาช่วยกันบูรณะ
โครงสร้างของ
โครงสร้างเดิม
ที่วัดนะฮะอย่างเสาเองผมก็ทราบมาว่าเป็นเสาไม้สักเหมือนกันถูกไหมฮะ
ไม้สักทั้งหลังค่ะ
อ๋อไม้สักทั้งหลังเลยใช่ไหมครับ
หลังนี้ไม้สักทั้งหลังหมดเลยค่ะ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ย เห็นว่าด้านหน้ามีการจัดเตรียมสถานที่ไว้ สำหรับกิจกรรมในวันนี้
ค่ะ
ซึ่งเป็นประเพณีที่ได้รับการสืบทอดกันมาเหมือนกัน
ค่ะสืบทอดกันมาเหมือนกัน
เรียกว่าประเพณี
จุดผางประทีป
จุดผางประทีป
ดอกจอก
หรือว่าตามประทีปดอกจอก
ดอกจอกค่ะ
ครับ มีที่มาที่ไปมีความสำคัญยังไงบ้างครับคุณแม่ครับ
ก็ ดอกจอกของเรานะเดี๋ยวก็จะไปชี้ให้ดูว่าของเรามีดอกจอกที่เรามาทำนี่นะคะ
ครับ ครับ
เป็นสัญลักษณ์ของวัดคือมงคล8ทิศ
อืม
มงคล8ทิศเราก็จะทำดอกจอกข้างหน้า8ทิศ
ครับ
ค่ะแล้วก็จุดผางประทีปสัญลักษณ์มงคล ดอกจอกมงคลแปดทิศก็คือผู้มั่งคั่ง
ครับ
ข้าบดีผู้มั่งคั่ง
อ่า
สมัย
แล้วก็ในความเชื่อของชาวล้านนาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าชาวไทยใหญ่มีคติแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่าคือว่าแสงประทีปเนี่ยเป็นเหมือนสิ่งที่เราถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าแบบนั้นเลยไหมครับ
บูชาค่ะ ค่ะ ค่ะเหมือนกันค่ะ
อ๋อ โอเคก็จะเป็นโอกาสที่ผมจะได้ทำบุญด้วย
ค่ะร่วมทำบุญตอนเย็นก็จะได้จุดผางประทีป
อ๋อ ครับ ได้เลย
แล้วก็ร่วมกันแล้วก็จะมีงานปกติก็ยี่เป็ง
ครับ
ที่เราจะจัดก็มีปีละหนึ่งครั้ง
อืมโอเค ได้ครับตื่นเต้นแล้วครับ
เนาะตื่นเต้นค่ะ
อยากจะไปชม
เชิญ
ครับอาจจะให้คุณแม่ได้เป็นคนพาผมไปเดินเยี่ยมชมในส่วนอื่นๆด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะใช่ค่ะเรียนเชิญ
ครับผม แสดงว่าตรงนี้เนี่ยจิตอาสา
ช่วยกันทำค่ะ
<coughs> ใครที่เป็นจิตอาสาก็คือมีเวลาว่างเมื่อไหร่จากงาน
จากงาน
จากแบบกิจการในครัวเรือนอะไรก็สามารถแวะกันมาได้เลยใช่ไหมฮะ
กิจการ เรียบร้อยมาช่วยกันค่ะ พร้อมด้วยประชาชนทั่วไปที่
ประชาชนทั่วไปที่มี
มาเที่ยวนะคะที่มาเที่ยววัดเราถ้าทอได้
อ๋อ ต้องทอเป็นด้วยนะ <laughs> อ๋อเราสอน
ไม่เป็นไรเราสอน ได้อันนี้เราไม่เอาความสวยเราร่วมบุญกันค่ะให้มา
อ๋อเราความตั้งใจนะ
ความตั้งใจมาร่วมบุญกันค่ะเพราะเราเห็นพระธาตุข้างบน
อ่า ได้มาเรียบร้อยครับข้าวแรมฟืนแต่ว่ายังไม่พอครับเดี๋ยวผมต้องไปลองหาเมนูอื่นๆไปทานที่โต๊ะด้วยครับ ตอนนี้ผมมีข้าวแรมฟืนกับน้ำเงี้ยวนะครับ แต่รสชาติไทยใหญ่ หลังจากที่เราทานอาหารเย็นเสร็จนะครับค่ำคืนนี้ไฮไลท์รอเราอยู่ที่การตามประทีปดอกจอกครับ
ช่วงยกระดับการท่องเที่ยวไทยสู่อนาคตที่ยั่งยืน
วิสัยทัศน์ด้านการท่องเที่ยวของเรานะคะที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ได้มอบนโยบายไว้นะคะว่าให้เน้นการมีส่วนร่วมของชุมชนกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน และจังหวัดแพร่ของเรานะคะเรามีท่องเที่ยวชุมชนที่เข้มแข็งหลายชุมชนด้วยกันนะคะในจังหวัดแพร่ของเรา ในจังหวัดแพร่ของเราก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนก็เชิญชวนนะคะเพราะว่าฤดูฝนอยากให้มาเที่ยวแพร่ของเรานะคะเพราะว่า จังหวัดแพร่ของเราเนี้ยมีเส้นทางการท่องเที่ยวที่สวยงามมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นถนนลอยฟ้านะคะซึ่งเป็นเส้นทางท่องเที่ยวที่สวยงามมากค่ะโดยเฉพาะหน้าฝนปลายฝนต้นหนาวเส้นทางนี้ก็จะมีหลายแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นร้านคาเฟ่เป็นที่พักแคมปิ้งก็เหมาะสำหรับคนที่จะมา ท่องเที่ยวแบบ slow life ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะว่ามาแพร่แล้วจะไม่มีที่พักแน่นอนนะคะ จังหวัดแพร่ของเรามีห้องพักไม่ต่ำกว่า 2,500 ห้องด้วยกันนะคะเราพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยว แล้วก็เป็นเจ้าบ้านที่ดีให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ จังหวัดแพร่ของเราไม่ใช่แค่เมืองผ่านนะคะ แต่เป็นจังหวัดที่มาแล้วคุณจะหลงรักแพร่ค่ะ
แล้วก็ส่งท้ายภาพบรรยากาศสวยๆในวันนี้ที่วัดจอมสวรรค์กับประเพณีตามประทีปดอกจอกนั่นเองนะครับ ส่วนตะลุยเดี่ยวเที่ยวเมืองไทยเทปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนนั้นต้องฝากผู้ชมของเราติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ตะลุยเดี่ยวเที่ยวเมืองไทย